ตอนนี้เรากำลังสอยลูกน้ำเต้าฮะ เมื่อกี้ได้มาหนึ่งลูกแล้วฮะ จะลองเอามากินดูฮะ เขาว่าผัดใส่ไข่หรืออะไรนะ เดี๋ยวลองดู โอ้ มันสูงนะฮะ ต้องค่อยๆดูดิ มีทั้งหมดฮะ ประมาณ ข้างบนอีกสี่ฮะ เอาลงมาละหนึ่งนะ เอาเม็ดแก่ของลูกน้ำเต้า เอามาปลูกนะ มันขึ้นมาฮะ โอ้โห เอายากเหมือนกันนะฮะ โอ้โห โอ้โห เหนียวเหมือนกันฮะ ขั้วเหนียวมาก แหม่เหนียวมันจะทนไม้ได้ไหมฮะเนี่ย โอ้ เอาลำบากกันนะฮะ พอๆกับลูกแฟงนะเนี่ย เพราะมันอยู่ด้านบนนะฮะ ดูนะฮะ เหนียวมากเลยฮะ